สามเหตุผลที่เราควรบำรุงผิวตอนกลางคืนสำหรับใครที่กำลังมองหาครีมหรือเซรั่มมาทาก่อนนอน คุณต้องดูคลิปนี้นะคะ ในขณะที่เรานอนหลับรู้หรือไม่คะว่าผิวของเราจะเข้าสู่สภาวะของการซ่อมแซมและการสร้างเซลล์ผิวใหม่ เพราะฉะนั้นการนอนหลับให้เพียงพอจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ นอกจากนั้นการที่เราทำความเข้าใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับผิวของเรา ในตอนกลางคืนจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะบำรุงผิวอย่างไรบ้าง และนี่คือสามเหตุผลที่เราควรบำรุงผิวตอนกลางคืนค่ะ เหตุผลอย่างแรกเลยนะคะ รู้หรือไม่ว่าการผลิตน้ำมันบนผิวหน้าของคุณจะสูงสุดในช่วงบ่าย และจะต่ำสุดในช่วงตอนกลางคืน นั่นคือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมช่วงบ่าย หรือหลังอาหารกลางวัน หลายๆคนจะเริ่มรู้สึกว่าหน้าเริ่มมันบริเวณ ทีโซน ในขณะเดียวกันนั้น เวลากลางคืนจะรู้สึกว่าหน้าแห้งไม่มันเหมือนตอนกลางวันค่ะ นอกจากเรื่องน้ำมันบนผิวหน้าแล้ว อัตราการสูญเสียน้ำผ่านผิวหนังยังสูงสุดในช่วงเวลากลางคืนอีกด้วยนะคะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราควรใช้มอยเจอไรเซอร์ในตอนกลางคืน เพราะผิวคุณต้องการความชุ่มชื้นเป็นพิเศษนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาผิวแห้ง เช่นโรคสะเก็ดเงินเป็นต้นค่ะ เหตุผลข้อที่สองค่ะ ในช่วงเวลากลางคืนเป็นช่วงที่เกราะป้องกันผิวหรือ skin barrier สามารถถูกซึมผ่านได้มากที่สุด มันจึงเป็นช่วงเวลานาทีทองที่ดีที่สุด ที่คุณจะได้บำรุงผิวให้ตรงตามเป้าหมายที่คุณต้องการ เราอยากจะมีผิวแบบไหนล่ะคะ หน้าขาว ริ้วรอย หน้าเด้ง ช่วงเวลากลางคืนนี่แหละ เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยค่ะ เหตุผลข้อสุดท้ายข้อที่สามค่ะ รู้หรือไม่ว่าเซลล์ผิวของคุณมีอัตราการแบ่งตัวที่สูงขึ้นในเวลากลางคืน และมีการวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าจำนวนเซลล์ในเวลากลางคืน มีการแบ่งเซลล์เพิ่มสูงกว่าเวลากลางวันถึง สามสิบ เท่าเลยทีเดียว มันจึงเป็นโอกาสดีเลยค่ะ ถ้าเราต้องการบำรุงผิวเพิ่มขึ้น โดยใช้สาร เอ เอช เอ หรือสารสกัดปลาเป็นจากมะละกอ เพื่อกระตุ้นส่งเสริมการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ สาม เหตุผลที่ทำให้เรารู้ว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเป็นช่วงโอกาสทองของการบำรุงผิวหน้าอย่างแท้จริงเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับครีมบำรุงผิวในตอนกลางคืน night cream ให้พิมพ์เข้ามาว่า night cream นะคะใส่จะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้โดยด่วนเลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ